ประชาชนคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะลูกหลานของเราจากโรงเรียนต่างๆนะคะสองปีที่ผ่านมาเด็กๆไม่รู้จักเลยนะคะไม่ได้ร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงเลย
อันนี้นะคะบริเวณ หน้าโรงเรียนระดมนะคะโอเค
จากวันนี้ไปนะคะก็จะได้ร่วมกิจกรรมกับเทศบาลตำบลสูงเนินต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เทศบาลตำบลสูงเนินนะคะ
ประเดิมด้วยประเพณีลอยกระทงนะคะปีหน้าต้นปีเราก็จะจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะวันเด็กแห่งชาติแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะที่ทุกคนชอบมากๆก็คือประเพณีสงกรานต์นะคะเตรียมความพร้อมกันไว้ได้เลยนะคะ
กำลังจะลำกำลังจะเดินกันแล้วนะ
มาอยู่ที่เทศบาลตำบลสูงเนินของเรานะคะเราจัดงานประเพณี ที่เป็นประเพณีไทยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสูงเนินของเรานั้นได้แสดงพลังนะคะแสดงความร่วมไม้ร่วมมือนะคะแสดงความคิดเห็นแสดง สิ่งต่างๆนะคะออกมาเพื่อเป็นพลังของขบวนแห่ของท่านนะคะ
สวยมากนะจ๊ะ โอ้โหน่ารักมากเลยนะ สุดยอดมากเลย
แต่งตัวงามงามดูใส่รองเท้าแต่ใส่เท้าแตะมีนางฟินแทน
โอ้โหสวยงามมากนะจ๊ะ อันนี้โรงเรียน โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะคะ
นะคะสักครู่หนึ่งนะคะสักครู่หนึ่งเราจะ เข้าสู่พิธีการนะคะท่านนายกพัฒนาสุวรรณนะคะนายกเทศมนตรีตำบล
อันนี้สวยงามมากนะจ๊ะ
ก็จะ ทำพิธีปล่อยขบวนแห่ของเรานะคะวันนี้เรามีทั้งหมดสิบเอ็ดขบวนนะคะเป็นขบวนจากหมู่บ้านนะคะที่อยู่ในเขตเทศบาลและเป็นขบวนจากโรงเรียนต่างๆที่อยู่ใน
สวยงามมากนะจ๊ะ สาวน้อยนะจ๊ะสาวน้อย
นะคะสักครู่หนึ่งนะคะจะขอเรียนเชิญนะคะผู้แทนหมู่บ้านผู้ ที่เลยนะคะเรียนเชิญ
สวยมากนะคะ สุดยอดเลยนะจ๊ะอันนี้ สวัสดีค่ะ
เราจะย้ายเต้นหรือยัง เราเนี่ยของครูเรานี่แหละ
ของชุมชนใช่ไหมเดี๋ยวไป
ค่ะ เราอยู่กับหนูนี่แหละ
สวยงามมากนะจ๊ะ
เดี๋ยวถ่ายของครูก่อนนะแม่
จ้าจ้า
เอ็นคนคนอ้วนนี่ให้ดูคนงามอ่ะ
แบกกระดาเอารถมอไซค์มา
ติดขนาด
หาไม่ปา
รองเท้าหลุดน่ารักจังเลยค่ะโอ้โหหมู่ไหนคะหมู่ไหนคะ เลิศมากค่ะ เราจะไปยังไงคะเนี่ย ไปไปเท้าเปล่าเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะ
The show must go on นะคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะหมู่สิบเอ็ดนะคะหมู่สิบเอ็ดอำเภอสูงเนินนะคะหมู่สิบเอ็ดสวยงามมากเลยนะคะ มีแต่สาวๆน้อยๆโอเค สวยงามมากเลยนะจ๊ะ
กระโดดแบบเนี้ยมันกระโปรงก็เปิด
สวยงามมากเลยนะจ๊ะอันนี้หมู่สิบเอ็ดนะคะหมู่สิบเอ็ด สวยงามมากเลยนะจ๊ะนี่หมู่สิบเอ็ดนะคะ
คือกันคือกัน มีเพชร
จ้า
ถ่ายรูปไปเข้ามาเลยน่ะ โทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้ยยังไงเนาะยังไงเนาะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจ้ามาจ้าถ่ายจ้า อันถ่ายรูปจ้าถ่ายรูป อันหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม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 แล้วสวยงามมากเลยจ้า
เอานี่ก็ได้เอา
น่ารักอ่ะ สวยงามมากเลย
เสียงดีมากๆเลยแรงยังดีอีก
อันนี้อนุบาลประชารัฐสามัคคีนะคะ นางนพมาศสวยมาก อันนี้ขบวนแห่นะคะ อันนี้ของโรงเรียนอนุบาลอัชรานะคะ สวยงามมากนะคะ โอ้โห กว่าจะสุดสายนะ ยาวมาก อือหือ ยอดเลยทีเดียวนะจ๊ะ อันนี้หมู่หนึ่งนะ ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง โอ้มีแต่ภูงามๆแท้
มาหลายๆรอบครับมาหลายๆรอบไม่ต้องกลัวจะซุกหรอเข้ามา
สวยงามมากนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาพงพงเข้ามามันจะได้เต็มจออ้าว พงพงละเอียงหนาออกมาทางนี้เอียงหนาออกมาทางนี้ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขออนุญาตครับอ้าวดอกไม้บานยาม
สวยมากนะคะ อันนี้หมู่หนึ่งนะคะ หมู่หนึ่งนะคะ
ดอกไม้บานยามเย็น
ลอยกระทงนะคะอำเภอสูงเนินนะคะ
อ้าวยิ้ม
<laughs>
เอาวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อ่ะดูคนถ่ายด้วย โอเค
หมดยังที่นี่
<laughs> มางามไทยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามมากนะคะ เยี่ยมมากค่ะ
เราไปก็แค่นั้นแหละ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะอืม ผู้เดียวป่ะเนี่ย ผู้ชายคนเดียวเหรอ
เนื้อคู่ตุลางันกัน
เนื้อคู่ <laughs> สวยงามมากนะจ๊ะ โอเคค่ะ สูงเนินทีวีนะคะ สูงเนินทีวีเข้าไปดูตัวเองด้วยนะคะ
รอจะไป
โอเค โอเค
สรุปใครทุกใครยุ่ใส่น่ะ
อันนี้โอ้โหจ้าบมากเลยนะคะ อันนี้มีรถไถเหม็นน้ำมันด้วย สุดยอดเลย เอ้า <laughs> ดูกล้องด้วย ดูกล้องด้วยจ้าเออ้าวไหนคะ โอ้โห มองไม่เห็นกล้อง บ๊ายบายค่ะ สูงเนินทีวีนะคะ อุ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ สวยแท้มึงเนี่ยสวัสดีค่ะ จ้าโอเคค่ะ โอ้ย มีแต่ภูงามๆ ไทยในเด้อค่ะ มีแต่ภูงามๆค่ะ จ้า
สวยนะคะ
สวยค่ะ สวยอยู่แล้วค่ะ สูงเนินทีวีนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้บ้านเรานะคะ สวยมากนะจ๊ะ โห มีแต่ภูงามๆ มีแต่สวยๆค่ะ สวยมากค่ะ สวยงามมาก ป๊าดเพิ่นมาคืองามแท้ เพิ่นคืองามแท้
นี่ไงคนที่ได้หรือยัง อ้าวไหนอ่ะ ครบไหม
เราชอบถ่ายสวยๆ เราชอบถ่ายคนสวยๆ โอเคค่ะ ทำอะไรมาทำไมงามแท้ ไอ้
ขาวมานี่
โอ้ยมีแต่คนสวยๆ เอ้า <laughs> เจอกันอีกแล้ว สวยงามมากค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ สูงเนินทีวีนะคะ
ค่ะระวังผ้าถุงเธอหล่นนะ
ยังวายันอยู่ค่ะ ทำไมสวยกันขนาดนี้คะเนี่ย สวย โอ้ยสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ
มาพอดี
โอ้ย คุณนาย คุณนายหันหน้าเข้ากล้องด้วยค่ะ สวยงามมาก
เนี่ยโรงเรียนไอติม TuktikSungoen สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สูงเนินทีวีนะคะ
ยังไม่ได้เตือน
ถูกบังคับให้แต่งผีบ้าอะไรก็ไม่รู้ เออ รู้ตัวอยู่ <laughs> อายไหมไม่ อุ๊ย
สวยละ
สวัสดีค่ะ
สวย
ทำไมต้องสวยขนาดนี้
ค่ะอันนี้ตัวตึงตะคองหลง
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดมาก อายเลยจ้ะ อันนี้สวยงามมากเลยจ้ะ โอ้โห ตรงนี้นะ เหมือนเข้ามาใน เหมือนเข้ามาใน แดนสวรรค์เลยค่ะ แถวเนี้ย แดนสวรรค์เลยนะคะ มีแต่นางฟ้าเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ แดนสวรรค์เลยนะคะทุก หันก็ไปถ่ายใหม่ แดนสวรรค์เลยนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย มีแต่นางฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
มีแต่คนสวยๆอะค่ะ ถ่ายคลิปลงยูทูบมาก คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
สวยงามมากเลยค่ะ
เดินมาข้างหน้าหน่อยนึงเดินมาข้างหน้า เอามาอีกมาอีก
โมสามงามก็โมนะ
มางามเทเนาะสวัสดีค่ะ
โมสามงามก็โมนะ
สวยงามมากเลยจ้า เยี่ยมมากเลยนะจ๊ะโอเค หมู่สามตำบลสูงเนิน โอเค เบิดละบ่ เหมือนจะยังไม่หมด ยังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่ สวยเนาะ โอเคค่ะ ไม่ทำงานเหรอ
เลิกบ่ายสาม
โอเคเยี่ยมมาก
วันนี้เข้ากันไหนคะ
หยุดยาวค่ะ
หยุดยาว
<laughs> โอเค สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน่ารักที่สุด โซเชียล
มากันยังไม่บ้านรถมากันไหม
แบบนี้ ยังไงจีได้ สวยมากค่ะรถแห่นะคะ สวยมาก สวยมากสวยมาก สวยมาก สวยมากนะคะ
เออเขาก็คนไทยหน่อยอย่าเขาจะพม่าหลาย
อืม อันนี้หมู่แปด
รอกำนันเนี่ยเดี๋ยวยืนรอกำนันกันเด้อ
ตำบล สวัสดีค่ะ
ใครยังไม่ได้เขียนชื่อมันลงหน้า
กระทงสวยมากนะคะ อ้าว
คนรู้จักกัน
สวยงามมากค่ะ
คุณนายบุ๋ม
คุณนายบุ๋ม สวยเนาะนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค อันนี้ดูเบื้องหลัง เบื้องหลังที่สวยงาม สวัสดีค่ะ อันนี้ถ่ายเบื้องหลัง
ขยับนะฮะ เดี๋ยวขยับนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรวมหมดเลยนะ ตั้งขอทางหน่อยครับ
มามาพี่เขียวมาเร็วเนี่ย
อะไรอีกอ่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามมากค่ะ ครูบังคับให้แต่งตัว ทีหลังเขาจะได้ไม่ต้องให้แต่งอีก ใช่ อันนี้หมู่สิบเอ็ดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านสวยมาก ขอบอก นะจ๊ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้หมู่สิบเอ็ดนะคะ
หมู่สิบเอ็ด หมู่สิบเอ็ดผู้ใหญ่วัน
ค่ะอ้าวสีเหลือง
ได้ได้รองเท้าใหม่แล้วเหรอคะ
ยิ้มหน่อยนุ่นสาวงามยิ้มหน่อยลูกยิ้
อ่าเร็ว
มยิ้มตลอดเลยลูกยิ้มไป
อันนี้หมู่สิบเอ็ดนะคะ คนละสีนะคะ
ที่หนึ่งปีนี้ปีหน้าไม่เข้าประกวด
หนึ่งสี
อ่ะอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่ง
สีชมเปลี่ยนชม
ขอขออนุญาตหัวมาก
เปลี่ยนสีนะจ๊ะเปลี่ยนสี
อ่ะสีชมหน่อยสีชม ยื่นเท้าขวาเท้าซ้ายออกมาแล้วก็แอนหน่อยโอเค
นี่มี มีพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงเยอะมากนะคะ ยอดมาก
แอนหน่อยนะคะแอนใส่หาผู้ อะไรล่ะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ยอดมากเลยนะจ๊ะ
โอ้ผู้ใหญ่ <laughs> เป็นกำนันละ
โอเค
ออก
อ่ะอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่ง
หนึ่งยื่นเท้าออกไป แล้วก็
สวยงามมากนะจ๊ะ
หนึ่งสองสามแอน
สวยมากนะจ๊ะ สวยมาก
ไปเดี๋ยวตอนนี้
ประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้
ค่ะเรียนเชิญท่านนายกตัดริบบิ้นปล่อยขบวนค่ะ